นี่การกด อี เค แล้วก็กลับไปติดกล้องที
ใช่เดี๋ยวต้องกลับไปเก็บกล้อง อ่าถึงกดอันเลยกดกดตุ่มอ่า อ่า
ตียิ้มโทรศัพท์บังเลยได้ไหม
อะไรนะ
ยิ้มโทรศัพท์บังดิ
ทำไม
เอ่อถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
ลง story
เจ็บไป
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้พิชิตเขาพระ ทีนี้ก็ต้องมาตัดใส่เพลงอีกเพราะว่าเสียงผมเข้าไปแล้ว
ไม่เป็นไร เหนื่อยยัง
เริ่มเริ่มแล้ว
อะไรวะแค่นี้เอง
เริ่มมาแล้ว อ๋อเพราะว่าแมสทำให้เราหายใจไม่สะดวก โอเค ฮู้ ได้กล้ามขาอยู่ด้วยนี่
เอาเรื่องไหม
โอ้โหใช้ได้เลยอะ โอ้ ถ้าเรามาวิ่งขึ้นวิ่งลงจริงๆทุกวันนี้ได้เรื่องเลยนะเนี่ย ฝึกวิชาเลยเนี่ย
วิชาอะไรวะ
วิชาวัดเส้าหลิน วัดเขาพระ
เริ่มหอบกันละ ผมกดอัดอยู่ใช่ไหม
ใช่
เออโอเคไม่กลัวละ
แต่ว่าจอมดับแล้วอะ
เออไม่เป็นไร
ฮูจ้ะฮูจ้ะ
เฮ้ยทำไม
ขอให้ปีนไหมวะ
ถ้าลงไปชิบหายเลย ลงไปไม่คุ้มเลยนะ
เจ็บหนักอะ
เพื่ออาจจะมีเดี้ยง
อืม
ต้องลงไปเก็บกล้องใช่ไหมพี่
เออ เก็บกล้องเหมือนที่พูดหลายรอบแล้วเนี่ย
<laughs> อุ้ย ขาตึงว่ะ ขาเริ่มตึงว่ะ
เหมือนกันว้าว
เหมือนการเดินแบบแบกน้ำหนักตัวเอง เดินขึ้นที่สูง เจ๊ทะลุไหมเราถ่ายรูปให้เนี่ยมุมนี้ตามสวยเลย
อ๋อ มันตึงเกิน
ว้า โอ้ยกา โอ้ยกา
โอ้อะไรมึง ฮะ
โอ้ย
ถึงแล้วใช่ไหมวะทางนี้ถึง มันดูไม่เป็นทางเดินเลยนะ
เราขึ้นไปเจอคนทำไงเนี่ย
เฮ้ยสวัสดีครับ
อาจจะมีคนอยู่ข้างบนมันเข้ามาก่อนหรอ
ไอ้ยี่ถึง ทางอะไรวะเนี่ย มาถึงแล้วใช่ไหม
เฮ้ยนี่มึงถ้าล่วงอะชิบหายเลย มึงดูดิถ้าล่วงไปอะมันสูงอะ โอ้ยกา
โอ้โห
โอ้ยกา โอ้ยกา
เป็นไงดูสไปเดอร์แมนสนุกไหม
โอ้ยโคตรมันอะ
ไม่มีใครทำปีเตอร์ได้
เออ ไปหาปีเตอร์
อืม
ได้อีกปีเตอร์หนึ่งไง
อะไรเนี่ย เลี้ยวซ้ายแล้วไปโอเค
โอเค เอาพี่เจหาย
รอรอพี่เจอยู่ตรงนี้นะ
ได้
รอป้า
พักกินน้ำก็เถอะ เอามาขึ้นครึ่งทางยังวะ
จะไปแล้ว ยัง
ขากู เริ่มไป โอ้
โห โคตรสูงไม่ถึง
โอ้ยโบยกา โบยกา
ปีมงคลหมด อ่ามีลิงเขาพระ
มันสูงมากอ่ะไอ้ดิ
ไปดูข้างล่าง
นู่นโคตรไกล
กี่ร้อยเมตรแล้วเราขึ้นมา
ได้แต่
สามร้อยเมตร
ถึงแล้วเหรอ
ไป
ไปต่อ ไปต่อ ทางเนี้ย ไม่จ้าน โอ้ วันหลังเราต้องเอาอันนี้มาด้วยวะชุดปีนเขา
ฮะ
สลิงปีนเขาอะ
ชวนฝรั่งมาปีนเขาดิ
โอ้โห
มันขึ้นไหวไหมวะ
ดูทรงแล้วไม่น่าไหว
ไอ้ตียังเหนื่อยเลยข้างในตีมันผอมๆนะ
ได้ โอ้ ได้พลังขามากเลยอะ หุย ถึงยังวะเนี่ย ถึงแล้วนี่ ใช่ป่าวะ
ยัง
เราจะถึง
แต่ขาลงน่าจะง่ายกว่านี้นะ หรือเปล่าวะ โอ้โหฮ่าฮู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 ฮ่านั่งพักก่อน โอเค โอเค นั่งพักก่อน มีหรือเปล่า
เฮ้ย ไงเออ
ช่องเนี้ย
ไปพักก่อนไหม
เนี่ยนั่งพักก่อน เหมือนเหมือนเขารู้อะ
มึงรู้ว่ามึงเหนื่อย
รู้จริง
ขอแม็กก่อนวะมันจะตาย
จริง
มาน้ำมากูกินบ้าง
อ่ะเอานี้
ไปเถอะหน่อย
ไป
นะ
เจ็ดนาที
เพราะมันต้องมีคนทำสถิติการขึ้นเขาพระได้เร็วที่สุดแน่ เราต้องขึ้นไปข้างบนทางไหนอะ นี่ไง ลอดอะไรวะน่ะ อะไรวะ
เฮ้ย
เขาเขียนว่าอะไร
เออช่องรอดเราจะรอดช่องนี้ไปปะ
ใช่
ฮะ
ช่องเพื่อไปทะลุไปทะลุฝั่งนู้น
เออแต่รูมันก็ไม่เล็กขนาดนั้นถึงได้อยู่นะ ดูดิรูก็ใหญ่อยู่ แต่ไม่มีไฟแล้วเราจะเข้าไปได้เหรอ
ไม่รู้
พี่เจมีไฟไหม มันต้องเข้าไปในรูนั้นนะเขาบอก
มึงจะดูบุหรี่เหรอถามหาไฟ
ไม่ไม่ได้ไฟเช็คไฟฉาย
พร้อมยัง พร้อมยัง
Let's go
หอม
ไปเดินขึ้นไปถึงอ่าถึงเหมือนเดิม
อุ้ยมันน่าคันมากเลยวะ ต้นไผ่ โบยกา โบยกา
ป่าฝ่าดง หารูแคบมะละกา
โบยกา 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 โบยกา
ดอกหญ้า
โอ้คันเลยเนี่ยเจ็บเลยเนี่ยอุ้ยโอ้โห โบยกา โบยกา
ป่าฝ่าดง
โบยกา
หารูแคบมะละกา
โบยกา โบยกา โบยกา
ไป
รอกูก่อนเดี๋ยวไปเก็บกล้อง
โบยกา โบยกา
เฮ้ย
เข้าไงนี่
ทำอะไรวะ
ลอดช่องหิน
ลอดช่องมะละกา
ไม่เขียนว่าลอดช่องแต่ว่าลอดช่องหินนะ
รอช่องนั้นไม่ใช่สลิม
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไงเจอแล้วถึง
ไปได้ไหม
มันรอดไปไหนวะ
ไปได้ไหม
มันรอดไปไหนก็ไม่รู้
มันมืดสนิทใช่ไหม
ฮะ
มันมืดสนิทใช่ไหม
ไม่มันสว่างมาก
โบยกา
กลัวงูอ่ะ
เฮ้ย โบยกา โอ้ยโบยกาโบยกา โอ้โบยกา เขาบอกว่า ถ้าใครขึ้นมาแล้วไม่วางก้อนหินแสดงว่ายังขึ้นมาไม่ถึง
รอดก็หินให้ดูที่ถึง
มา ทุกคนรวมพลังใจ
เดี๋ยว
ผมจะทำสิ่งนี้แล้ว เชื่อมต่อวิญญาณ อันนี้คือเหล่าผู้กล้าวีรบุรุษ สร้างกันมา
ไอ้ถึงมันสูงมาก ไอ้ถึงมันสูงสุดเลย
ไปได้ไหม จะบอกเราจะไปทางนั้นอะ
อ้าว มึงคำนวณเรื่องฟิสิกส์ยังจะวางอ่ะ อ้าว โอเคไปถือว่าเราผ่าน
ขึ้นไหวไหมนี่
ถือว่า ถือว่าเราทำ quest สำเร็จ
โอ้โห เราขึ้นเราจะขึ้นไหวไหมนี่เฮ้ย
ไหนนี่ไง
ได้ไหมตี ตัวอีกช่องนี้เปล่าตีเนี่ย
เท่านั้นแหละ
รอยรองเท้าคนเต็มเลยเนี่ย
ที่เขาลงไปแล้วก็ยังไม่กลับมากันอ่ะ
เนี่ยในช่องนี้เนี่ย
อืมใช่หรือ
เนี่ยให้ดูดิ
เหรอ
น่ะ มันมีแสงสว่างอะผมคิดว่ามันจะโผล่ทางนู้นได้
เหรอ ไอ้ตีมึงไปทางไหนน่ะ อ๋อเมื่อกี้ตีมุดทางนี้เหรอ
ทางนู้น
ข้างบนหรือข้างล่าง อ้าว อ้าว ข้างบนขึ้นง่ายกว่าเหรอ อ้าวไอ้ถึงไปข้างบน
ได้ ไหวป่ะวันนี้
สรุปก็ขึ้นข้างบนกันใช่ไหม
แล้วใครเอาชาไข่มุกมากินตรงนี้เนี่ย แล้วชาไข่มุก เค เอฟ ซี เต็มเลย
ไปขึ้นไป
ตีกลัวลื่นว่ะ
ขึ้นมาได้ถึงเนี่ย ตามทางนี่มา มันขึ้นมาได้สุดเลย
หาที่จับผมไม่มีที่จับอ่ะ กลัวลื่นอ่ะ ที่จับโอเค โอ้ยกา โอ้ยกา ตัว อาจจะแบบโรยตัวลงไปไงผมไม่ต้องปีนลง
จะขึ้นดีไหมวะ
ไม่น่าดีว่ะพี่รู้เหมือนกันว่ะ
ใช่ไหม เขาปีนก็ได้ปะ ได้
กลัวลื่นว่ะ
อ่ะเอามึงอยู่ข้างล่างนะงั้นนะ
ผมไม่ไปจริงว่ะเส้นทางเนี้ย
ใส่รองเท้ากูไม่กล้ายืนไปเลย
ดีไม่ได้
อะไร โอ้ยจุดตรงนี้มันสอนชี้เนี่ย
ฮะ
สอนเนี่ย
เออแล้วมันเข้าขึ้นได้ยังไงวะ
เอางั้นพวกมึงรออยู่ข้างล่าง โอเคไหม
โอเค
แกนกพวกนี้ ไม่รอ เราขึ้นไป
จัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบริหารน้ำเอง คอยดูน้ำให้ เปล่า
ปีนขึ้นไปไม่ได้จริงพี่เต้ มันจะตกตลอดเลย โอ้ย
ได้
อื้อหือ
ต้องต้องต้องแต่งตัวเป็นระบบเลย
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่เต้ลองคิดดูขนาดหนูตัวนิดเดียวหนูกล้าปีนนั่นแหละ ยังรู้สึกว่าแบบจะตกอ่ะ
ปีไม่อยู่ที่ไหนวะ
กูกูถอดรองเท้าดีกว่า ถอดรองเท้าจะดีกว่าใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองมาถอดดูสงสารเจ้าแล้วแหละ ลองขึ้นไปดูก่อนดิ
ตีไหวไหมไม่ไหวไม่ต้องนะ
ก็กลัวเหมือนกันเนี่ย อยากกลัวตกตรงนี้
เราต้องหาคีย์บอร์ดในการทำสิ่ง
ดูที่มันมีบั๊กตรงไหน
เออผมยังหาอยู่
จี เอ็ม ไม่ทำบั๊กไว้บ้างวะ
แต่ที่รู้อะมันมีคนขึ้นไปเขียนเอาลิปสติกเขียนตรงนั้น แต่ผมไม่รู้ว่าเขาขึ้นไปยังไง แสดงว่าขึ้นมีแสดงว่าฝั่งนู้นนะมันก็ขึ้นได้ไหมพี่ เพราะว่ามันมีคนไปเขียนตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนครับเนี่ย รักจอย ไม่คุ้มเลย เขียนที่แบบว่าเขียนแบบไม่คุ้มที่จะขึ้นไปเขียน เฮ้ยของจริงว่ะเป็นไงตีโอเคไหม
โอ้ถึง
ขึ้นได้ไหมพี่
ไม่เอ้ยขึ้นนะขึ้นได้แต่ว่าเอานี้ไปถึงเก็บในทุกคนหมวก เกะกะละ กางเกงแม่งไม่ work เลยตึง
เหมือนผมเลย จริงๆผมก็ไม่ work เหมือนกันว่ะ มันไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งเนี้ย
โทรศัพท์อีก
เอาไว้กับผมก่อนไปละ
เออเดี๋ยวโทรศัพท์ร่วงว่ะ ไปถึงรออยู่งี้นะ ไอ้ตีเป็นไงตี
มันก็ยากมากเลย
ทุกอย่างโอเคปะ
แต่ว่าแบบมันอันตรายเลย
ทำไมเหรอ
ไม่มีทางลง
ฝั่งนู้นไม่มีทางลงเหรอ
ไม่เห็นเลย แล้วแบบเสียงมันสะท้อนตลอดเวลา
มีร่องร่องของเขาไงกูกลัวเขาสูงว่ะ กลัวเขาสูงมากแต่ว่าไม่ขึ้น
พี่เจใส่รองเท้ามาก็ดีนะ
ทำไมเหรอ
ร้อนมากร้อนเท้าเนี่ย
ไม่เป็นไร
แดดมันร้อนไง
เดี๋ยวผมเหวี่ยงเท้าเข้าไปให้หมด
โอ้แม่เดี๋ยวดูลงไปข้างล่างขี้เกียจเก็บ
ลงเข้าไปในซอกเขาเรียบร้อยเลยนะ
แม่งมันไม่มีที่จับเลยไง
เรียบแป้
หรือเขาขึ้นตรงตรงหินแคบๆนี่วะ มีปะ
ไม่น่าได้วะ
ฮะ มีอะไรไหมตี มึงดูทางขึ้นทางอื่นมีไหม
เหมือนตรงนี้มีเท้า
เฮ้ยเหมือนเขาขึ้นตรงนี้กันปะ
มันมีเท้าเลย พวกเราสามทับแปดสี่ห้าหนึ่ง โอ้ นานแล้วนี่ แล้วเขาเขียนยังไงวะ
หรือมันขึ้นทางนี้กัน
เฮ้ยเออว่ะ แต่มันดูยากๆลึกเข้าไปข้างล่าง
ก็นั่นแหละสิ
ข้างล่างมันเหมือนจะไปได้ ผมลงมาดูเดี๋ยวผมลงมาดูข้างล่างให้นะ
เออเอาของวางไว้ก่อนก็ได้เถอะ ฮะ
โอ้ไม่ได้ว่ะพี่รูตัน ข้างล่างรูตัน
อีตอนลงจะลงได้ไหมไอ้
เออตีแล้วตอนลงจะลงไงเนี่ย โอ้ย
กูกลัวตอนลงอย่างเดียว
ผมก็ว่างั้นแล้ว ว่าอย่าขึ้นเลย รู้สึกว่าตอนลงยากกว่าตอนขึ้นนะ มันใช่ทางนี้จริงๆเหรอ
ไม่เอาดีกว่า
ว่างั้นแหละ
เป็นไงเต๋
เอาตีหาย เก๋ เก๋ เป็นไงบ้าง
มันมีทางลงไหม
ไม่มีทางลงไง เราต้องมีดิไม่งั้นมันลงไม่ได้นะ ใช่ได้อะ
<laughs> โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ประสบความสำเร็จ
กลัวมาแล้วแค่นี้ก็ถือสุดยอดแล้ว เพราะผมกลัวความสูง เพราะผมกลัวความสูงมาก
ฮะ ได้แค่นั้นเหรอ